สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับ เอ็ค อุบล คนก้นครัวครับมื้อนี้ มีพัสดุมาส่งครับ เป็นพัสดุจาก เคอรี่มาส่งครับ พอดีได้สั่งจอง พระรุ่นหนึ่งไว้ครับแต่โดนแล้ว แต่ว่า ยัง ของเพิ่งมาฮอดได้มื้อสองมื้อแล้วครับแต่ว่ายังบ่มีเวลาแกะ เดี๋ยวมื้อนี้เรา สิพามาแกะเบิ่งครับว่าเป็นรุ่นใดครับ ว่าสิสวย สมกับการรอคอยบ่ครับ ผมก็ จำบ่ได้ครับว่า ได้จองรุ่นใดไว้แน่ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ของนี่เริ่มออกแล้ว นี่ครับ มาลองเบิ่งกันเลยครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหน นิยมหรือเปล่า อ๋อนี่ครับ เหรียญเจ้าสัวพันล้านครับ นี่สวยงามครับ นี่ครับ เหรียญที่ระลึกอายุ72ปี ครบ6รอบเจ้าสัวพันล้าน หลวงพ่อทองครับวัดบ้านไร่ออกวัดบ้านไร่ครับ จัดสร้างโดย บอย ท่าพระจันทร์ครับ ผมก็ได้จองไว้ ทั้งหมด5รุ่นครับเป็นรายการรุ่นเนื้อ5รุ่นก็จองไว้หลายเจ้าครับจองไว้หลายศูนย์ แต่ของก็ทยอยมา ก็ส่วนหนึ่งก็ จะส่งต่อให้กับลูกค้าครับ อีกส่วนหนึ่งก็สิเก็บไว้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเปิดรุ่น ให้เบิ่งสักรุ่นหนึ่งครับ1รุ่น ว่าจะได้เนื้ออะไรครับเพราะ รูปแบบการจัดสร้าง การซีลกล่องถือว่าสวยงามครับ สำหรับ นี่ครับ เหรียญที่ระลึกอายุ72ปีครบ6รอบเหรียญเจ้าสัวพันล้านครับ หลวงพ่อทองครับ จัดสร้างโดยบอย ท่าพระจันทร์ เดี๋ยวเรามา แกะ ซีลรุ่นเนื้อเลยครับ ว่าสิได้ เนื้อหยังครับ วันนี้ ซีล มื้อนี้สิแกะ เบิ่งแค่ กล่องเดียวครับมื้อนี้ นอกนั้นสิเก็บ เป็นซีลเดิมๆหรือเอาไว้เพื่อยอดลูกค้าตกหล่นครับ มาลุ้นครับ จะได้เนื้อหยังครับ นี่มาแล้วครับ นี่ โอ้โห ครับ นี่ครับ น่าจะเป็น ทองแดงครับเป็นเนื้อ ทองแดงลงยา นี่ครับ ถือว่ารูปแบบเหรียญได้สวยงามมากครับ นี่ ด้านหลัง เห็นไหมครับ หมายเลข มีตอกโค้ด ตอกหมายเลขครับ ขออนุญาตส่องหมายเลขแป๊บครับ ครับ นี่ครับ8141ครับแล้วก็ต่อโค้ด ตรงนี้ครับเป็นรูปน่าจะ เป็นรูป ทองครับ เป็นถ้วยทองครับตรงนี้ ลงยา สวยงามเป็นเหรียญที่จัดสร้างเลย สวยงามคมเลยครับรุ่นนี้ ด้านล่างเป็น ท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็ ตีขนาบข้างโดยลายกนกครับมีกนก และด้านบนยอด เป็นลายพระพุทธครับ เหรียญรุ่นนี้ ปัจจุบันนี้การหลังจากที่ผ่าออกแล้วเมื่อ ปลายเดือนเมื่อกี้ครับ ราคาเหรียญหาก็ มีขยับ ตาม เนื้อตามยังครับก็ ตอนนี้อยู่ประมาณรุ่น500ถึง600บาทครับต่อรุ่นแล้วก็ถ้าเป็นพวกแยกเนื้อก็เป็นพวกเนื้อเงิน เนื้อหยังนี่ก็ราคาก็ อัพขึ้น เพิ่มไปอีกจาก ปกติครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้จัดสร้างโดยบอย ท่าพระจันทร์ นี่ครับ เหรียญเจ้าสัวพันล้านครับ ชื่อรุ่นดีเป็นมงคลครับ สร้างในวาระ6รอบ หลวงพ่อทองครับ ออกวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นนี้ สวยงาม น่าสะสมครับ เดี๋ยวของก็ทยอยมากก็ที่ได้ จัดส่งให้ลูกค้า ครับ ผู้ใดสนใจก็ ขอความเข้ามาได้ครับผม ราคาแบ่งปันมิตรภาพ นี่ครับ สวยๆ งามๆ ครับ แกะแล้วก็อยากแกะอีกครับ มันอดบ่ไหวครับ อดใจบ่ไหว เดี๋ยวแกะให้เบิ่งอีกสัก หนึ่งรุ่นครับ นี่เอา นี่ เอานี่แล้วกันครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งอีกสักหนึ่งรุ่นครับ นี่ครับ ถ้าเปิดได้เนื้อเงินเนื้อหยังนี่ก็โอ้โหราคาบ่ต้องพูดถึงครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นกระไหลทองครับ เนื้อกระไหลทองลงยา ครับสวยงามครับ นี่เส้นสายได้ สวยงามมากครับ นี่ครับ มีตอกโค้ดตอกเลขตัวนี้เป็น ตอกโค้ดภาษาจีนครับ นี่ หมายเลข6304ครับ สวยงามครับ นี่ สองเนื้อสองสี สุดยอดครับสวยงามความคมชัด มื้อนี้ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผม ยังไงก็จะลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผม มื้อนี้เอาเหรียญ เจ้าสัวพันล้านของหลวงพ่อทอง ออกในนามวัดบ้านไร่ครับผม เป็นเหรียญที่มีกระแสเป็นที่นิยมในขณะนี้ครับ สนใจติดต่อด้านล่าง ได้เลยครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ